MGU 20 ออนอนงแสงจันทร์ ชุดออกแบบโดย เกียรติศักดิ์รองเมือง ห้องเสื้อจรัส
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องใบเฟิร์นนะคะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อุบลราชธานี MGU 20 ค่ะ ค่ะ ก็มีปัญหาในเรื่องของจมูกนะคะ เพราะว่าจมูกเนี่ยตรงสันตรงนี้นะคะ มันจะหักลงแล้วตรงปลายมันจะงุ้มนะคะ มันดูไม่รับกับหน้าผากแล้วก็ปากนะคะ เวลาแต่งหน้าออกมา มันจะดูแก่ดูมีอายุก็เลยอยากแก้ทรงจมูกให้มันเชิดขึ้นค่ะ กลัวมากค่ะ เพราะว่าไปดูรีวิวจากคลินิกอื่นๆนะคะ เขาจะมีรอยช้ำตรงนี้แล้วก็บางคนเนี่ยแดงเข้าไปถึงในลูกตาเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกกลัวมากค่ะในการทำ โหหลังจากทำจมูกวันแรกนะคะ คนทักเยอะมากว่า เฮ้ยทำไมแบบดูเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ แล้วก็ทักมาถามว่าทำที่ไหนทำกับคุณหมอไหน แล้วก็ราคาเป็นยังไงค่ะ ส่วนมากจะถามเรื่องโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ ค่ะที่มั่นใจทำที่ The Clinic นะคะ เพราะว่าตอนแรกไปดูรีวิวมา แล้วก็มีรุ่นพี่ที่กองประกวดนะคะ แนะนำมาว่าคุณหมอมือเบาแล้วก็ดูแลดีมากนะคะ ก็เลยทำการเข้ามารับคำปรึกษากับคุณหมอนะคะ และคุณหมอก็ให้คำปรึกษาดีมาก แนะนำดีมากค่ะ พอใจมากค่ะ เพราะว่าดูแล้วดูเป็นธรรมชาติมาก เหมือนไม่ได้ทำมาเลยค่ะ แล้วก็ หน้าดูมีมิติขึ้นมาแบบเยอะมากค่ะ แตกต่างจากตอนที่ไม่ได้ทำแบบ อย่างเห็นได้ชัดมากเลยค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ The Clinic แล้วก็คุณหมอบอลนะคะ ที่ให้การสนับสนุนและดูแลเป็นอย่างดี ทำให้เฟิร์นมีความมั่นใจมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ